หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในอินโดนีเซียมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในดินแห่งนี้ เพียงแค่ใช้ไม้เขี่ยไฟก็ลุกออกมาจากดินแบบนี้แล้วล่ะค่ะ แม้จะเพิ่งสาดน้ำไปก็กลับมาติดได้อีกครั้งหนึ่ง ทำไมเป็นแบบนี้นะ เดินทางชั่วครู่เราก็มาถึงที่นี่ เมืองใหญ่อันดับสองของอินโดนีเซียซูราบายา
เดี๋ยวเรานั่งเรือไปสักพักหนึ่งก็จะเจอกับหมู่บ้านที่มีไฟแล้วครับ
เดินทางต่อด้วยเรืออีกรอบจนมาถึงเกาะมาดูรา
ตรงไปนะจะเจอทางแยกนะครับ แล้วให้ไปทางซ้ายนะครับ
เดินทางด้วยรถอีกรอบในที่สุดก็ถึงหมู่บ้านพาเมคาซานแล้ว
หมู่บ้านนี้มีตำนานเคยถูกไม้เท้าของเทพเจ้าชี้ ก็เลย มีไฟแบบที่เราเห็น
พอเราลองเอาไม้เท้าเขี่ยดูตามที่ผู้อาวุโสบอกไฟก็ลุกขึ้นมาจริงๆด้วยค่ะ โอ้เป็นภาพที่ไม่น่าเชื่อเลยไฟประหลาดที่ไม่ยอมดับแบบนี้ลองไปฟังเรื่องนี้จากชาวบ้านกันดีกว่านะคะ ตอนเช้าที่หมู่บ้านพาเมคาซาน บรรดาแม่บ้านออกมาหยิบหม้อข้าว แล้วก็กระทะเดินออกไปแล้วค่ะ ทีมงานที่รีบตามไปก็อดสงสัยกับสิ่งที่เห็นไม่ได้
จะไปไหนกันล่ะครับเนี่ย
ทำกับข้าวค่ะ ไปที่ที่มีไฟนะคะ
ไฟอยู่ที่ไหนล่ะครับ
เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยก็จะเจอแล้วล่ะค่ะ
มีที่ที่มีไฟอยู่จริงเหรอคะไม่ว่าจะมองยังไงก็เห็นแต่ที่ราบกว้างนะคะ
อ๋อ นั่นไงคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนั่นไง
ทันทีที่มาถึงที่โล่งนี้ชาวบ้านก็ใช้กิ่งไม้เขี่ยดินเพียงไม่กี่ที ตายแล้ว ไฟติดขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ กลายเป็นเชื้อเพลิงในการทำอาหารเลย
ทำไมถึงมีไฟอยู่ด้วยล่ะครับ
ก๊าซธรรมชาติค่ะ ใต้ดินเนี่ยมีก๊าซธรรมชาตินะคะ
เพราะก๊าซธรรมชาติที่ฝังอยู่ใต้ดินเมื่อถูกทำให้ออกมาจากผิวดินจึงเกิดการลุกไหม้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ในที่สุดก็เริ่มลงมือทำอาหารแล้วเหมือนจะเป็นต้มมันฝรั่งนะคะโอ้แล้วที่ทอดอยู่นี่มันคืออะไรเหรอคะเนี่ย
ข้าวเกลียบกุ้งค่ะ ไว้กินเป็นของว่างหลังจากกินข้าวแล้ว
ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ ขอด้วยได้ไหม แกงผักที่เดือดอยู่นั่นก็น่าทานเหมือนกันนะคะ
เค็มแล้วเค็มแล้วใช้ได้ใช้ได้เลย
แล้วทำไมต้องคอยเขี่ยดินใต้หม้ออยู่ตลอดเวลาด้วยล่ะคะ แต่เหมือนว่ายิ่งเขี่ยไฟก็ยิ่งติดแรงนะคะนั่นน่ะ
ทำไมขุดแล้วไฟถึงแรงครับ
ก็เพราะว่าเราขุดดินไงยิ่งก๊าซใต้ดินออกมามากไฟก็ยิ่งแรง อ๋อฮะถ้ายิ่งใช้ไม้เขี่ยเป็นบริเวณกว้างมากขึ้นไฟก็ยิ่งออกมาเยอะสินะคะเนี่ย
แล้วถ้าจะเบาไฟล่ะครับ
ถ้ากลบดินแบบนี้ไฟก็จะน้อยลงค่ะ นี่แหละค่ะแบบนี้อะค่ะ สามารถเร่งหรือเบาไฟได้ด้วย แบบนี้เตาแก๊สที่เราใช้กันก็ไม่จำเป็นแล้วนะสิคะเนี่ย
เหมือนจะดีกว่าเตาแก๊สอีกนะครับเนี่ย
ของธรรมชาติยังไงก็ดีกว่าแน่นอนค่ะ
หมู่บ้านเราเนี่ยไม่ต้องใช้เตาแก๊สค่ะไม่ต้องใช้เลย
ดูๆไปแล้วเครื่องครัวในห้องครัวของหมู่บ้านนี้ไม่มีเลยนะคะ อุปกรณ์ติดไฟหาไม่เจอเลย
ส่วนใหญ่จะทำอาหารนอกบ้านค่ะ ก็เลยไม่มีเตาแก๊สในห้องครัวเลยค่ะ
อาหารเกือบจะเสร็จแล้วล่ะค่ะ ในตอนนั้นเองก็มีเสียงร้อง
โอ้โอ้ร้อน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 โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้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 ย
โปรดิวเซอร์ที่กำลังตั้งใจถ่ายทำเกือบไปแล้วไหมล่ะคะเนี่ย
โอ้ยตายแล้วระวังนะคะระวังโอ้ยมีไฟหมดเลยอะ
โอ้ร้อน โอ้ย
ระวังค่ะระวัง
ระวังนะระวังระวังระวังค่ะ
โอ้ร้อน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 โอ้
ตาย
โอ้ยระวัง
ยร้อน
แล้ว
ระวัง
ร้อนโอ้ย
ก็เขาบอกให้ระวังยังไงล่ะคะ
ที่นี่มีไฟหมดเลยเหรอครับ
ครับทั่วไปหมดเลยครับ
ดินที่นี่แค่โดนถูแรงๆ ไฟก็ติดเหมือนร่ายมนต์คาถาแล้วล่ะค่ะ ร้อนใช่ไหมคะนะร้อนเนาะ
โอ้โฮ
ร้อนนะคะร้อน
มีไฟหมดเลยอะดูสิ โอ้ ไม่ตรงไหนก็มีไฟ
โอ้โห
โอ้โฮ
ร้อนใช่ไหม
อ๋อไฟที่นี่ร้อนประมาณไหนครับเนี่ย
ถ้ายิ่งขุดก็จะยิ่งแรงขึ้นค่ะ ประมาณนี้ได้เลย
ทีมงานของเราเริ่มอยากทดสอบแล้วล่ะค่ะ ระหว่างเตาแก๊สที่เราใช้กันกับก๊าซธรรมชาติที่พาเมคาซาน เอาหม้อที่เหมือนกันวางลงไปเลย แล้วต้มบะหมี่ในเวลาเท่าๆกัน
มาดูกันครับเริ่มได้ วางเลยครับ
มองแบบนี้เหมือนไฟจากก๊าซจะได้เปรียบกว่านะคะ
อะไรจะเดือดเร็วกว่าครับ
ก็ต้องไฟจากก๊าซสิคะ เห็นชัดๆว่าแรงกว่า
อ๋อ น้ำจากหม้อของเตาแก๊สเหมือนจะเริ่มเดือดก่อนแล้วค่ะ โอ้ แต่ว่าก๊าซจากธรรมชาติก็ไล่ตามมาติดๆแล้วเหมือนกัน
อันนี้มันเดือดเร็วกว่าครับทำไมอ่ะ
เพราะถึงไฟจากเตาแก๊สจะอ่อนนะครับแต่ก็รวมอยู่ที่เดียวกันนะครับก๊าซมันจึงแยกออก
ถึงบะหมี่จากเตาแก๊สจะเดือดเร็วกว่า แต่บะหมี่ก๊าซก็ตามมาติดๆค่ะ ไม่ว่าใครชนะ แต่ชาวบ้านที่นี่ก็ได้ชิมบะหมี่เกาหลีค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย
เป็นไงครับบะหมี่เกาหลี
อืม อร่อยมากค่ะ เหมือนจะมีรสเนื้อไก่ด้วย
เอาค่อยๆกินนะลูกค่อยๆกินนะเอาค่อยๆค่อยๆ
อ๋อค่อยๆกิน
ค่อยๆกิน
โอ้เด็กน้อยบะหมี่อร่อยไหม หลังจากกับข้าวเสร็จแล้วก็เรียกคนในครอบครัวมานั่งทานพร้อมกันเลยค่ะ การได้ทานข้าวกลางแจ้งแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าฝนตกจะทำยังไงคะเนี่ย
ถ้าฝนตกหนักจะทำยังไงกันครับ คงจะลำบากน่าดู ไฟมันจะไม่ดับเหรอครับ
ถ้าฝนตกก็ต้องรอจนกว่าฝนจะหยุดนั่นแหละค่ะ ถึงจะออกไปทำกับข้าวได้นะ
อ้าวแล้วถ้าฝนมันตกตลอดล่ะครับทำไง
เออที่เนี่ยฝนตกไม่นานหรอก ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ้าว ดูนะครับ
โอ้ ดูสิ เพิ่งสาดน้ำไป แต่ไฟก็กลับมาติดทันทีเลยค่ะ
โอ้ ถึงฝนตกแต่ไฟมันก็ไม่หาย เราถึงเรียกมันว่าไฟที่ไม่เคยดับ
ฝนในอินโดนีเซียส่วนใหญ่จะเป็นฝนไล่ช้างที่ตกแป๊บเดียวแล้วก็หยุดค่ะ และเพราะติดง่ายแบบนี้ฝนแค่นี้ไม่มีปัญหาเลย ไฟนี้เริ่มมีตั้งแต่เมื่อไหร่กันเหรอคะ แล้วเราก็ได้เจอกับคุณยายที่ค้นพบไฟช่วงแรก ตอนที่เป็นเมืองขึ้นเนเธอร์แลนด์ ไฟออกมานิดหน่อยนะคะ ตอนนั้นจะตื่นเต้นแค่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งในบ้านของคุณยายนี้ก็ไม่พบเครื่องครัวที่ใช้จุดไฟเช่นกัน
ครัวอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตอนแรกนะคะก็ตกใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากด้วย หลังจากนั้นก็เรียกคนมาดู <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูตามมาสิคะ มาเลยค่ะ มาเลย <laughs> นี่ดินตรงนั้นนะคะ เหมือนปาฏิหาริย์เลยทีเดียวแหละ ตรงนี้ก็ยังมีไฟสะสมอยู่อีกเหรอคะเนี่ย แค่เห็นเครื่องครัวที่ดำจากการโดนควันไฟแบบนี้ก็บอกได้แล้วล่ะค่ะ ว่าใช้มันนานแค่ไหน คุณยายเข้าไปใช้ไม้ขุดดินให้ดูเองเลยค่ะ ไฟจากก๊าซติดออกมาเหมือนไส้เทียนแล้ว อ๋อ ก๊าซค่ะ เป็นเพราะก๊าซนั่นเอง <laughs> ชาวบ้านที่พาเมคาซานใช้ชีวิตโดยขาดไฟแห่งปาฏิหาริย์ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ยิ่งมืดก็ยิ่งเห็นกองไฟชัดยิ่งขึ้น
ความลับของไฟนั้นก็คืออะไรรู้ไหมครับ ตอนเย็น มันไม่ร้อนนะครับ
มีไฟที่ไม่ร้อนด้วยเหรอคะ คุณลุงลงไปย่ำไฟแบบเท้าเปล่าแล้วไม่เป็นไรแน่นะคะเนี่ย
เป็นไงเป็นไงฮะ
ไม่ร้อนจริงเหรอครับ
โอ้ยไม่ครับ
อืม
ลองมาเดินดูสิครับมาเร็วมา
โอ้ไม่เอา โอ้โหไม่เอาไม่เอาโอ้ไม่เอาไม่ครับโอ้โห
มาเร็วมาเร็วมาเลยมาเลยไม่ต้องกลัวหรอกครับไม่ร้อน
กลัวไฟ
โอ้โห
โอ้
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 ว่าแล้วเชียว
โอ้มีด้วยเหรอครับที่ไม่ร้อนนะ ลองมาเดินดูไหมล่ะครับ
เหมือนจะโกรธมากเลยนะคะเนี่ย วันนี้ในหมู่บ้านจะมีงานเลี้ยงเล็กๆค่ะถึงยังจุดไฟไว้อยู่ และเมนูในวันนี้ก็คือไก่ทอดนั่นเอง
ทำอะไรอยู่ครับ
วันนี้วันเกิดหลานชายค่ะกำลังเตรียมไก่อยู่เอาไว้ทอดนะ
อ๋อครับครับ
คุณพ่อที่เพิ่งมาถึงเตรียมของขวัญไว้ให้ลูกชายแล้วค่ะ
อะไรเหรอครับนั่นน่ะ
ของขวัญวันเกิดนะครับถ้าย่างไก่ด้วยไฟนี่รับรองอร่อยแน่นอนเลยล่ะครับ เนี่ยครับ
สุดท้ายก็เอาของขวัญมาย่างแล้วก็แบ่งกันทานเลยค่ะ แต่เหมือนจะอร่อยอย่างที่บอกจริงๆด้วย
อืมอืม
ถ้าคนที่นี่ไม่มีไฟใช้จะทำยังไงคะเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งก๊าซนี่หมดละครับจะทำยังไงกันดีล่ะครับ
อ่าฮะ โอ้โห ถ้าหมดจริงก็คงจะเสียใจครับเพราะว่าไม่มีพื้นที่ให้รวมตัวกันเหมือนตอนนี้แล้ว โชคดีนะ บ๊ายบาย
หลังจากที่ทุกคนกลับแล้ว ถึงไม่มีคนอยู่แต่ก็ยังติดไฟไว้ค่ะเป็นไฟรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านนั่นเองล่ะ วันถัดมาทีมงานของเราก็เข้าไปที่หมู่บ้านอีก เหมือนจะทานข้าวเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่หลังจากนั้นจะเอาน้ำล้างจานพวกนี้ไปไหนล่ะคะเนี่ย
ในนี้น้ำอะไรครับ
นี่ ก็คือน้ำที่ใช้อาบนะคะ
อ๋อครับ
นำน้ำร้อนที่ได้จากก๊าซผสมกับน้ำเย็นแล้วอาบให้เด็กนั่นเองล่ะ
อ้าว เอาหน้ามาสิจะหันหน้าหนีไปทำไมแล้ว
ใช้น้ำนี่ซักผ้าต่อด้วยค่ะ ถึงที่นี่จะมีไฟมากมายแต่ว่าน้ำที่นี่ขาดแคลนทำให้ต้องประหยัดแบบนี้ และที่ตากผ้าก็อยู่ข้างกองไฟนั่นเอง
ตากที่นี่เหรอครับ
ที่นี่แหละค่ะ
ถ้าจะแห้งเร็วจริงๆเลยค่ะ หลังจากซักผ้าเสร็จแล้วก็เก็บขยะแถวนั้น แล้วโยนใส่ไฟเลยค่ะ
ถ้ามีขยะก็เอาไปเผาได้เลยค่ะ หมู่บ้านเราถึงสะอาดกว่าที่อื่นไง
ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็จะเห็นทุกคนทำความสะอาด โดยการเอาขยะไปเผาค่ะ แล้วเราก็ได้พบกับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม จ้องตาไม่กระพริบเลยล่ะค่ะ
แปลกมากครับ ไม่รู้ว่าไฟออกมาจากดินได้ยังไงครับตื่นเต้นจัง
นั่นน่ะสิ
ขนาดเห็นเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ
และคนที่มาต้องไม่พลาดที่จะลองชุดนี้ค่ะ ถั่วลิสงที่ปลูกเองกับข้าวโพดจากไร่แบบนี้ แน่นอนว่ายังทานไม่ได้ค่ะ ต้องใช้ของล้ำค่าของหมู่บ้านนี้ให้เป็นประโยชน์ก่อน เผาให้สุกไปเลยค่ะ นอกจากจะตื่นตาแล้ว ยังได้ทานข้าวโพดปิ้งด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลย
ข้าวโพดขายเท่าไหร่ครับ
1,500 รูเปียค่ะ
อ๋อแล้ว ถั่วลิสงล่ะครับ
1,000 รูเปีย
ขายได้เยอะไหมครับวันหนึ่ง
ไม่เท่าไหร่อะค่ะ ประมาณ 3,000 รูเปีย <laughs> ซื้อขายกันเหมือนตลาดบ้านเราเลยค่ะทำให้ชาวบ้านที่นี่มีชีวิตชีวาแบบนี้แหละ
ชาวบ้านที่นี่หาเงินได้จากไฟแบบนี้แหละค่ะ นี่แหละไฟทำให้ได้เงินด้วยนะคะ
ไม่เพียงจะช่วยในการดำรงชีวิตเท่านั้น แต่ก๊าซธรรมชาตินี้ยังช่วยในการหาเลี้ยงชีพได้อีกด้วยค่ะ
น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ถ้าพัฒนาที่นี่ดีๆ ก็อาจจะกลายเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญได้เลยนะครับ
และคนในหมู่บ้านล่ะคะคิดยังไงเกี่ยวกับความคิดเห็นแบบนี้
คิดไหมครับว่าถ้าพัฒนาที่นี่จะทำให้หาเงินได้เยอะกว่า
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
บางครั้งก็มีคนมาเที่ยว แล้วเราก็หาเงินจากพวกเขาได้อยู่แล้ว ถ้าไม่มีไฟเราก็ทำอาหารไม่ได้อะสิคะ ไม่มีรายได้ด้วย ถ้าถึงตอนนั้นฉันก็คงไม่อยู่ที่หมู่บ้านนี้แล้วล่ะค่ะ